โอเคครับผมก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับมาอยู่กับเกม Free Fire กันอีกเช่นเคยนะฮะเดี๋ยววันนี้นะครับเราจะพาทุกคนเนี่ยไปดูวิธีการใช้รถนอกเหนือจากการขับขี่แล้วเนี่ยนะฮะรถมันก็ยังมีประโยชน์ในการทำอะไรที่มันเกรียนๆอีกมากมายเลยนะครับผมเดี๋ยวจะพาไปดูกันนะฮะว่ามีอะไรบ้างนะก่อนจะไปดูคลิปก็อย่าลืมกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปด้วยนะครับผมถ้าเกิดว่าพร้อมแล้วเนี่ยก็ไปรับชมพร้อมกันเลย จุดแรกเลยนะครับผมเราจะใช้รถมอเตอร์ไซค์นะครับมาตรงบริเวณสะพานที่มันเชื่อมไปทางเขตเกาะแก้วนั่นเองนะฮะก็ตรงนี้นะครับผมนี่ให้เราขับรถแล้วก็ถอยหลังนะเอาล้อหลังเนี่ยนะฮะชนเข้าไปเป็นประมาณมุม 45 องศาโดยประมาณนะครับผมไม่ต้องแบบเป๊ะอะไรขนาดนั้นนะนี่ก็กะดูนะผมแล้วกดนั่งนะจากนั้นก็กดลงนะครับผมเห็นไหมว่าตัวละครของเราเนี่ยมันจะบั๊กเข้ามาอยู่ในตู้รถนะครับผมตู้รถบรรทุกที่มันคว่ำนะฮะจากนั้นก็ เล็งปืนแล้วก็เดินถอยหลังมานะเพื่อให้มันเข้ามาอยู่ข้างในลึกขึ้นนะครับผมถ้าเกิดว่ากดเดินเนี่ยมันจะหลุดออกไปข้างนอกทันทีเลยนะฮะก็จะเป็นประมาณนี้นะครับเอาไว้ใช้แอบคนได้นะตรงนี้ก็ถือว่าดีมากๆเลยนะฮะเพราะว่าเรามาแคมป์อยู่เฉยๆนะผมรอให้วงมันบีบแล้วค่อยขี่รถเข้าวงก็ได้นะหรือว่าจะแบบเอาไว้ดักคนก็ได้นะครับผมแต่แนะนำว่าเอาไว้แอบดีกว่านะอย่าเอาไปใช้ให้คนเห็นนะครับผมไม่งั้นเนี่ยอาจจะโดนแบนได้นะครับผมเพราะมันเป็นการบั๊กเนี่ยมันผิดกฎของเกมนะครับอันนี้ก็เป็นคำเตือนเลยนะแล้วก็อย่ายิงออกไปข้างนอกเด็ดขาดเลยนะเพราะว่ามันจะบั๊ก damage นะครับบั๊ก damage ยังไงนะครับผมบั๊ก damage ก็คือว่าเวลาเรายิงไปเนี่ยนะฮะมันจะเหมือนมีกระสุนไปโดนแต่ว่ามันจะไม่เกิด damage ก็คือเลือดจะไม่ลดนั่นเองนะครับแถมอีกอย่างหนึ่งนะเมื่อระบบตรวจเจอนะครับผมมันจะทำให้เราตายทันทีเลยนะเมื่อเราตายปุ๊บเนี่ยมันก็ แรงตกนะครับผมตายแบบออกจากเกมแล้วมีสิทธิ์โดนแบนได้ด้วยนะครับผมอันนี้ก็เตือนไว้เนาะอันนี้ก็เอาไว้แอบอย่างเดียวก็พอแล้วนะครับผมนะอย่าไปยิงใครเขาล่ะนะอาจจะโดนแบนได้นะฮะ ต่อไปนะครับผมเราจะใช้มอเตอร์ไซค์ขับมาในบริเวณโรงเก็บเครื่องบินนั่นเองนะฮะตรงนี้เลยนะครับผมนี่ก็ขี่เข้ามาเลยนะครับผมบริเวณโกดังเนี่ยตรงไหนก็ได้นะฮะแล้วก็ขับรถมานะแล้วก็ถอยตูดเหมือนเดิมนะครับผมถอยเอาท้ายเนี่ยไปชนบริเวณผนังโกดังนะครับผมนี่เลยก็ขี่เข้ามานะครับผมรู้สึกว่าจะมีบอทยิงเรานะฮะช่างมันนะโอเคนะครับผมเฮ้ยรู้สึกว่าจะจอดผิดนะครับผมเอาใหม่นะเดี๋ยวขับแป๊บนึงนะขยับก่อนนะ ก็ให้เหมือนเดิมนะเป็นมุม 45 องศาแบบนี้นะครับผมนี่นะ ให้ล้อหน้าเนี่ยหันไปทางหน้าโกดังประมาณนี้นะฮะ แล้วก็กดนั่งเหมือนเดิมปุ๊บแล้วก็กดลงนะครับผมป้าบทีนี้นะฮะตัวเราก็จะบั๊กเข้ามาอยู่ในบริเวณของโกดังข้างๆโกดังนั่นเองนะฮะนี่เลยนะฮะซึ่งตรงนี้นะฮะมันเป็นข้อเสียอย่างหนึ่งก็คือว่าเราไม่สามารถกดขี่รถเพื่อออกไปได้นะหรือว่าจะโดดออกไปได้นะเพราะว่ามันเป็นบั๊กที่แบบสมบูรณ์เลยก็คือเหมือนเข้ามาอยู่ข้างในแล้วก็ออกไปไม่ได้ก็คือตายในนี้นั่นแหละนะครับผมประมาณนี้นะ นอกจากว่าจะให้เพื่อนเอาไว้บอลมาดันเราออกนะครับผมฉะนั้นมันก็ เอามาให้ดูแล้วกันนะครับผมอย่าไปทำตามนะอาจจะโดนแบนแล้วก็อาจจะตายแบบง่ายๆเลยแบบไม่ได้ทำอะไรนะครับผมก็ตรงนี้มันเป็นบั๊กนะครับผมก็ตามนี้เลยนะครับผมนี่นะ <laughs> ออกไม่ได้นะครับผมไปไหนก็ไม่ได้นะตายวงยังเขียดแน่นอนนะครับก็ประมาณนี้นะสำหรับจุดที่2นะครับ จุดต่อไปนะครับผมก็จะอยู่บริเวณตรงสะพานนะครับทุกสะพานเลยสามารถทำได้หมดนะฮะก็จะลองขี่มาแบบนี้นะครับผมนี่นะแล้วก็ถอยตูดเอาไปนะครับผมเอาไปชนเหมือนเดิมป้าบนะครับผมให้มันเฉียงๆสักนิดนึงนะฮะลองดูนะครับผมแล้วก็กดลงปุ๊บเมื่อเราลงมาเนี่ยนะฮะตัวเรามันจะบั๊กเข้าไปใต้สะพานนะครับผมนี่เลยนะฮะมันจะลอยอยู่แบบนี้นะครับผมนี่นะฮะแต่ว่าตัวของเราเนี่ยมันจะมิดมากๆเลยนะครับผมก็พยายามอย่าใช้กระเป๋าใหญ่หรือว่าปืนที่มันใหญ่นะครับผมไม่งั้นมันอาจจะโด่งมาได้นะครับผมก็ตรงนี้นะรู้สึกว่าเราจะไม่สามารถขยับได้นะแต่ว่าเราสามารถยังขี่รถเข้าวงได้นะถ้าเกิดว่าไม่มีใครมายิงมอเตอร์ไซค์เรานะฮะก็ตรงนี้นะรอสักแป๊บหนึ่งมันน่าจะหล่นลงมานะครับผมนะ จะหล่นตอนไหนเอ่ย <laughs> เพราะว่ามันขยับกดเดินซ้ายเดินขวาอะไรไม่ได้เลยนะครับผมนอกจากหันไปหันมานะฮะนี่นะครับผมเมื่อสักพักหนึ่งเนี่ยมันก็จะหล่นลงมาแบบนี้นะผมแบบมายืนปกตินะแต่ว่า แขนขาเหมือนจะโผล่มานิดนึงนะครับผมก็ต้องพยายามขยับให้มันแบบเนียนที่สุดนะครับผมนี่ขยับใหม่นะเราลอง ใหม่ดูนะครับผม ถอยมานะฮะ ชนปึ๊บนะครับแล้วก็กดนั่งแล้วก็กดออกนะครับผมป้าบ นี่นะอันนี้เหมือนจะมิดกว่าอันเมื่อกี้นะนี่มิดเลย นะครับผมก็ประมาณนี้นะฮะอันนี้ก็เป็นจุดบั๊กหรือว่าเอาไว้เป็นจุดหลบคนเอาไว้แอบหลบคนก็ได้นะครับผมนะเวลาแบบกลัวโดนยิงนะครับผมค่อยขี่รถเข้าวงอะไรประมาณนี้นะฮะ อีกวิธีหนึ่งเลยนะครับผมก็ใช้รถเหมือนเดิมนะครับแล้วก็ขี่หาไอ้ที่มันเป็นแบบเป็นเหมือนถังเก็บน้ำมันแบบนี้นะฮะนี่เลยนะครับก็ถังเก็บน้ำมันเนี่ยมันจะมี2ที่นะรู้สึกว่าจะเป็นด่านฟ้าโรงงานนะครับผมตรงนี้เนาะแล้วก็ เป็นบริเวณโรงไฟฟ้านะครับผมเหมือนเดิมครับก็ขี่มาแล้วก็จอดเฉียงๆแบบนี้นะกดเข้าไปนั่งนะครับผมแล้วก็กดลงมานะฮะตัวเราก็จะบั๊กเข้ามาได้นะครับผมนี่เลยนะฮะก็เอาไว้แอบคนก็ดีนะแต่ว่าต้องหามอไซค์นะครับผมนะถ้าเกิดว่าขี่มอไซค์เนี่ยอาจจะโดนยิงได้เหมือนกันนะครับผมฉะนั้นก็ต้องระวังนะครับผมแต่คือว่าได้มอไซค์ขึ้นมาแล้วเนี่ยมันก็จะทำให้เรามีจุดแอบได้แบบมากขึ้นนะครับผมเอาไว้เลี่ยงหลบคนนะครับผมแบบนี้เลยเห็นไหมว่าอยู่กลางวงเลยนะครับผมโอ้โหแล้วก็แคมป์รอคนแล้วค่อยออกไปยิงก็ได้อะไรประมาณนี้นะครับผมเวลาเข้ามาอยู่ในนี้นะครับผมก็พยายามอยู่กลางๆไว้นะอย่าออกไปข้างๆนะครับผมไม่งั้นเนี่ยมันอาจจะขาแขนเราอาจจะโผล่ไปได้แบบนี้นะครับฉะนั้นเนี่ยก็ต้องขยับมาตรงกลางนิดนึงนะครับผมแล้วก็ยืนอยู่เฉยๆก็พอแล้วไม่ต้องไปเดินไม่ต้องไปส่งเสียงให้ใครเขารู้นะครับผมเพราะว่าเราบักเข้ามาแอบนะครับผมนะเราแบบนะกินเกลียนเข้ามานะอาจจะโดนรายงานได้นะครับ จุดต่อไปเลยนะครับผมเราจะใช้รถยนต์นะครับผมอันนี้ผมจะใช้เป็นรถสปอร์ตนะครับใครจะเอารถกระบะหรือว่ารถจิ๊ปมาก็ได้นะครับผมได้หมดเลยนะฮะตรงนี้นะครับผมเราก็ขี่รถมาที่บริเวณเขตริมน้ำนะครับผมนี่นะฮะ เดี๋ยวขอขี่ไปก่อนนะครับผมนี่นะก็หารถนะแล้วก็ขี่มาที่หมู่บ้านริมน้ำตรงนี้เลยนะครับผมนี่ตรงที่ผม mark เลยนะฮะจากนั้นก็ขี่มานะครับผมนี่ขี่มาก่อนนะต้องดูคนด้วยนะอาจจะโดนยิงได้นะครับผม มีคนไหมเนี่ยนะฮะโอเคนะครับผมนี่แล้วก็มองไปที่บ้านบนเนินนะครับผมตรงนี้เลยนะฮะแล้วก็ขี่เข้าไปที่ใต้ถุนบ้านนะครับผมนี่ ขี่เข้าไปเลยนะฮะอัดเข้าไปแบบนี้นะครับ ปาก นะครับผมให้มันชนแบบนี้เลยนะจากนั้นก็ลงรถนะครับผมลงรถเสร็จนะฮะก็ มาที่ท้ายรถนะจากนั้นนะครับผมให้เรากดนอนนะกดหมอบลงไปนะแล้วก็คานเข้ามานะครับผมใกล้ๆรถนะให้มันบั๊กนะครับผมนี่นะฮะเมื่อตัวของเรานะครับผมทะลุรถเรียบร้อยแล้วก็ให้เรากดนั่งนะครับผมนี่เลยสังเกตว่าโอ้โหรถเนี่ยมันจะแทบจะแบบบังให้เรามิดเลยนะคือศัตรูเนี่ยมองไม่เห็นเราแน่นอนนะครับผมนี่นะแล้วเราก็สามารถส่องออกไปดูคนได้นะว่ามีคนมาฟาร์มหรือเปล่านะแถมยิงได้ด้วยนะครับผมเพราะว่า ยิงไปนี่มันเกิด damage ด้วยนะครับผมอันนี้ก็เป็นจุดแอบอีกจุดหนึ่งเลยนะอันนี้คิดว่าไม่น่าจะใช่ bug นะครับผมมันอาจจะเป็นแบบเทคนิคของเกมมากกว่านะเห็นไหมว่าโอ้โหนี่คือแอบมิดเลยนะศัตรูส่องมานี่คือไม่เห็นแน่นอนนะครับผมเพราะว่าเห็นแต่รถนะโอเคนะผมเวลาวงบีบก็สามารถขี่รถเข้าวงได้นะครับผมเดี๋ยวถอยหลังแป๊บนึงนะมันติดนะครับผมโอเคนะนี่สำหรับเทคนิคในการใช้รถนะครับผมก็มีประมาณนี้แล้วกันนะครับผมหวังว่าหลายๆคนคงจะชอบกันนะฮะยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนให้กับช่อง 47x ด้วยนะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็มีประมาณนี้แล้วกันนะครับผมหวังว่าหลายคนคงจะชอบกันนะครับ โอเคครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผมไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะฮะจะมาสอนอะไรจะมารีวิวอะไรอีกก็ฝากติดตามด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ